ทรงผมนะคะ
สุดยอดค่ะ
ขอบคุณค่ะและสิบคนสุดท้ายค่ะอยู่ในมือเราแล้วเราจะประกาศลำดับเป็นหมายเลขไปเลยไม่ขานชื่อ
นั่นค่ะ ค่ะ และเราจะไม่เรียงลำดับไม่เรียงคะแนนไม่เรียงหมายเลข
ค่ะเราจะประกาศตามที่เขาให้มาตามนี้นะคะ
ค่ะ <laughs> ง่ายดี
<laughs> และผู้ที่เข้ารอบมีหมายเลขดังต่อไปนี้ค่ะ
หมายเลขแรกได้แก่
หมายเลข หมายเลข
ยี่สิบห้า ค่ะ
ยี่สิบห้าค่ะ หมายเลข สองค่ะ หมายเลข สิบสองค่ะ เห็นไหมแต่วงเริ่มขึ้นแล้ว
อ่า
อันนี้นะไม่ทราบว่าไปจ้างวงที่ดิฉัน ชื่นชอบมาหรือเปล่านะคะ อ่าคุณแม่คุณแม่ตื่นหรือยังคะแม่บัวแก้ว ปีใหม่บะมีไผ่กวดน้ำให้คุณแม่กาพลังยุทธไม่ค่อยเท่าไหร่เลย บะมีไผ่กวดน้ำให้คุณแม่กะเจ้า รู้สึกไม่ค่อยมีพลังน่ะ
ค่ะ หมายเลขต่อมานะคะที่จะเข้าไปรอบสิบคนนะคะ
ค่ะ
ได้แก่หมายเลข
สิบแปดค่ะ
สิบแปดค่ะ
เอ้ยกองเชียร์ก็มาล้นหลามคนต่อไปค่ะ
กองเชียร์
หมายเลข สี่สิบเจ็ดค่ะ น้องโบค่ะ
เธอเข้าสิบแล้วนะคะน้องโบ
ค่ะ
ไหวไหมคะ
โบไหวนะคะ
<laughs>
โอ้น้องโบถือพวงถือพวงจนกล้ามขึ้นแล้วค่ะ
ตามมาติดๆค่ะ ตามมาติดๆเลยค่ะ
ตามมาติดเจ้าคนต่อไปที่เข้ารอบสิบท่านสุดท้ายได้แก่หมายเลข
เก้าค่ะ
หมายเลขเก้าค่ะ
เออ
เออ
เออบาเสียแหงที่ลูกภูเก็ตมาเนาะ
เออ
เออเออเออ
มาละกองเชียร์มาละเออใจขึ้นละกองเชียร์ใจขึ้นละ
กองเชียร์มาละ แต่เจ้าเป็นมีฟ้อนเตียนตัวนะเจ้า
เออมีฟ้อนเตียนนะคะเป็นฟ้อนในดอกนะคะ
<laughs> เออ ต่อไปค่ะ
ผู้เข้ารอบท่านต่อไปหมายเลข
หมายเลขอะไรดีคะ
หมายเลข
ยี่สิบเจ็ดค่ะ
ยี่สิบเจ็ดค่ะเออ เห็นในไลฟ์สดกรีบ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 อะไรคะ
เออ
ในไลฟ์สดบอกกรีบกรีบกรีบ
<laughs>
เออ สามสิบเจ็ดค่ะ
เออ เธอบอกว่าเธอจะเป็นแรงบันดาลใจในการ
เออเออเนาะเออ ซินดี้ปะทะกันแล้วค่ะ
ทำเรื่องการศึกษานะคะ
ค่ะ
โอ้
เหลือสองท่านเท่านั้นที่จะก้าวไปข้างหน้า
ย ตั๋วสองใบสุดท้ายค่ะ
ค่ะ
ที่จะนำไปสู่มงกุฎ
แห่งเวทีอันทรงเกียรติเป็นหนึ่งตำนานของเวทีนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจหมายเลขยี่สิบแปดค่ะ
หมายเลขยี่สิบแปดค่ะ
ยี่สิบแปดค่ะ
เออ
อ่า
เธอดีใจค่ะเมื่อกี้
คุณพัสสอนนะคะ
เธอดีใจด้วยนะคะ
เออ และ
ตั๋วใบสุดท้าย
ตั๋วใบสุดท้าย นะคะที่จะทำให้พวกเธอไปร่วมไฟท์กับเพื่อนๆอีกเก้าคนด้านหน้าเพื่อบินต่อนะส่วนคนข้างหลังก็บินกลับนะคะ <laughs> เธอคือหมายเลข
ได้ หมายเลขอะไรดีคะ
หมายเลข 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 สี่สิบเก้าค่ะ
สี่สิบเก้าค่ะ
เห็นไหมซินดี้ดีใจแล้วค่ะนะขอบคุณผู้เข้าประกวดที่เหลือค่ะปีหน้าเจอกันใหม่เจ้าปีหน้าปะกันใหม่นะจ้าขอบคุณทุกท่านค่ะ
เจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะเจอเมื่อ
ค่ะขอบคุณทุกคนเก่งมากค่ะเก่งมาก
ปรบมือให้ตัวเองนะคะ
นะเก็บประสบการณ์เดี๋ยวปีหน้ามาบนเวทีนี้กันใหม่ค่ะพวกเธอคือสิบคนที่ดีที่สุดค่ะ โอเคค่ะ
โอเคค่ะ